ใช่รถมึง
รถกูเองอะ
กูว่า
รถกูเองอะ ไปไหนไปไหนวันนี้ไปไหน
ไปซื้อของจับฉลาก
ที่ไหนที่ไหน
เดอะมอลล์
ไหนเนี่ย
หาดอะไรนะ
อยู่ไหน
หาดเจ้าสำราญ
มาทำอะไรที่นี่
ไม่จริงๆเราอยู่แหลมอะไรนะแหลมผักเบี้ย
ครับ ตอนแรกจะไปแหลมผักเบี้ย
ใช่
แล้วตอนเนี้ย
หาดเจ้าสำราญ
มาโอ้โหนี่
ไปเปิดดูก่อนไง ศึกษานิดนึงว่ามันปิดอะเนาะ
เพราะมึงไงเพราะมึง มึง ไป
ใครเป็นคนจะมา
ปิดเลย
ใครเป็นคนจะมา
มึง โอ้ไม่รู้ ไปกินอะไรครับเนี่ย
แล้วแพท ชิมแล้วนะ
ปลอมมาก จริงเหรอ โอเค
สรุปวันนี้
สรุป
เราไปตั้งแต่แรกคือเราไปประตูน้ำ
ใช่
แล้วก็ไปสยามเราไม่ได้ไปสยามเรานั่งอยู่บนรถเฉยๆแล้วขับผ่านแล้วเราก็ไปแหลมแล้วนะ
แหลมผักเบี้ย
แหลมผักเบี้ย
แล้วมันก็ปิด
แล้วมันก็ผิดพลาดแล้วเราก็มาจบที่
ทานอาหารครับตอนนี้จะกลับบ้านกันนะครับผม ไปเจอกันที่บ้านดีกว่า ถึงบ้านแล้ว หลับนอน เจอกัน